3 โมง 3 โมง 44 นาที 3 โมง 44 นาที มื้อนี้วันหยังมื้อนี้ มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์วันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2567 2567 มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์วันที่ 6 ธันวาคม เมื่อวานนี่วันพ่อ วันพ่อข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว อาบน้ำนี่นอนเลย <laughs> จักสิไปไสแล้ววันพ่อ เงินบ่มีจักบาท หลายอยู่นะหม่องไป แต่เงินบ่มีจักบาท วันพ่อ แต่อันนั้นมันมีอยู่ เมื่อวานตลาดนัดนะ วันที่ 5 เห็นเขาเจ้าไปอยู่ว่า เขาเจ้าว่ามีตลาดนัดอยู่นะ ตลาดนัดวันที่ 5 อยู่สนามบินสว่างเด่น อยู่สว่าง บ่มีเงินแล้ว ตังค์บ่มีจักบาทเว้ย ต้องมีเงินหลายๆ จั่งไปนะ อันนี้บ่มีเงินจักบาท <laughs> ตังค์บ่มีจักบาทเลย วันพ่อแห่งชาติ ยังบ่กินข้าวอยู่ข้อย ยังไม่แดกข้าวเลย ถ่าจักหน่อยพุ้นละ 4-5 โมง 5 โมง 5 โมง บ่ 5 โมงก็เที่ยง แล้วจั่งไปหาแดก มาต้มไข่ลวกผักกัน ปลากระป๋อง ข้อยถืออันนั้นลงมาแล้ว อันข้าวสารมาเข้าข้อย ถังข้าวสารที่มาไว้ ถือลงมาไว้ครัวข้อยแล้ว หิวยามใดแน่ จั่งไปนึ่ง เที่ยงบ่ายก็ได้ แต่ตอนนี้หิวอยู่ <laughs> แต่ก็บ่หิวหลายปานใด บ่ปลากระป๋องก็ทอดไข่ ทอดไข่ ต้มไข่นะ ปลาก็มีอยู่ในตู้เย็น ปิ้ง ไปยามหนูก็บ่ได้ หนูใส่บ่วงไว้เมื่อวาน มิดซีรีส์เลย มันก็บ่ได้จักตัวเลยหนูก็เลย โอ้ย หนูใส่สัตว์ บ่ได้จักตัวเลย จำหม่องอันนั้นก็บ่ได้นะ จักใส่หลงใส่หม่องใดแหน่ ฮอดจำฮอดก็บ่ได้ ย่างกายก็มี จำฮอดอันหม่องเก่าใส่ก็บ่ได้นะ ลืม ข้อยหมายไว้อยู่ ข้อยมัดอันนั้นไว้อยู่ เอาถุงยางมัดไว้อยู่นะ หมายไว้อยู่ มันก็บ่ถืก ยามเบิ่งได้นะ มันก็บ่ถืกจักหลังเลย โอ้ย มันบ่มีหนูบ่ สงสัย <laughs> สงสัยบ่มีหนู หนูเบิด สงสัยบ่มีหนู หนูหมดเลย บ่ได้ก็บ่ได้สแต็กแล้วล่ะ <laughs> บ่ได้สแต็กแน่นอนเลย เจ้าเป็นหยังวะ หากินแนวใหม่เอา <laughs> บ่ได้สแต็กก็หากินแนวใหม่เอาตั๊ว ข้อยยังบ่กู้เด้อ ไว้คือเก่า มื้ออื่น เอาไว้จัก 3 มื้อก็ได้ 3 มื้อจั่งกู้มานะ 3 มื้อจั่งกู้มาเลย ใส่ไว้ก่อนนะ มื้ออื่นก็ไปยามอีก ยามตอนเช้า มื้อฮือ มื้ออื่นวันเสาร์ วันอาทิตย์จั่งกู้มาเลย วันอาทิตย์จั่งกู้มานำเลยนะ เก็บมาไว้คือเก่า ยามบ่วงหนู